สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับคลิปนี้นะฮะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะฮะก็จะเป็นการรีวิวพลาสติกโมเดล kit ตัวนี้นะฮะก็คือเป็นพลาสติกโมเดลของคามาโดะทันจิโร่นะฮะจาก Demon Slayer หรือ Kimetsu no Yaiba หรือในชื่อไทยก็คือดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะฮะก็เป็นตัวพระเอกของเรื่องนั่นเองนะฮะ ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เอ่อ unbox แล้วก็ประกอบกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถกดตัว i ที่มุมบนขวามือไปดูได้นะฮะ โอเคเรามาเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะว่าผมเนี่ยรู้สึกยังไงกับตัวนี้นะฮะชอบไม่ชอบยังไงมีตำหนิตรงไหนไหมอะไรยังไงโอเคเราไปดูกันเลย ก็ถือว่าต่อง่ายกว่าที่คิดอีกนะขั้นตอนไม่ค่อยยุ่งยากสักเท่าไหร่นะแล้วก็ส่วนสติกเกอร์เนี่ยก็มีไม่ค่อยเยอะนะแล้วก็แต่ละจุดที่เราต้องติดสติกเกอร์ลงไปเนี่ยก็เป็นจุดที่ติดค่อนข้างง่ายนะไม่ยุ่งยากสักเท่าไหร่นะเพราะว่า ชิ้นส่วนที่เราต้องติดสติกเกอร์เนี่ยมันไม่ค่อยโค้งไม่ค่อยงอเท่าไหร่นะถ้าเกิดเป็นชิ้นส่วนที่แบบโค้งโค้งงองอคดคดอะไรอย่างเงี้ยมันจะติดยากนะแต่ว่าอันนี้ติดง่ายพอสมควรเลยนะโดยรวมออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างสวยงามดีนะพวก detail รายละเอียดต่างๆเนี่ยพวกรอยยับของผ้านะที่กางเกงหรือที่เสื้อแบบนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะเก็บ detail รายละเอียดได้ดีเลยแหละแล้วก็ส่วนของผ้าคลุมเนี่ยนะผ้าคลุมสีเขียวลายตารางหมากรุกเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยงามมากเลยนะแบบผ้ากำลังแบบสะบัดพริ้วไหวอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าสวยงามดีนะสำหรับตัวนี้นะส่วนหน้าตาของทันจิโร่ตัวนี้ที่ประกอบออกมาแล้วเนี่ย หน้าตาเขาโครงก็คล้ายๆกับในอนิเมะอยู่นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่นะเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าคางมัน แหลมๆไปนะหน้ามันดูแหลมๆไปหน่อยนะแต่โดยรวมก็เหมือนอยู่นะเหมือนอยู่นะส่วนที่ผมไม่ค่อยชอบเนี่ยอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกันหมดทุกตัวนะผมอาจจะเป็นแค่ตัวเดียวก็ได้นะก็คือขาที่เป็นขาข้างขวาเนี่ยส่วนที่เป็นรองเท้าเนี่ยนะมันหลุดง่ายไปหน่อยนะคือแบบจับนิดหน่อยปุ๊บเนี่ยอ่าหลุดแล้วเนี่ยนะมันจะหลุดง่ายไปนิดนึงนะแต่ว่า ข้างซ้ายเนี่ยข้างซ้ายเนี่ยแน่นอยู่นะหลุดยากอยู่นะแต่ว่ามันข้างขวาเนี่ยหลุดง่ายอยู่ข้างเดียวนะเนี่ยแต่นิดนึงก็เนี่ยหลุดแล้วเนี่ยนะคือข้อต่อมันค่อนข้างหลวมไปหน่อยนะสำหรับขาข้างขวานะ แต่ข้างซ้ายไม่มีปัญหาอะไรนะข้างซ้ายแน่นอยู่นะ แล้วก็ตัวดาบเนี่ยนะตัวดาบเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นพลาสติกนะมันก็จะมีความยืดหยุ่นนะแต่ผมมองว่ามัน เอ่อมันยืดหยุ่นเยอะเกินไปหน่อยนะคือแบบเนี่ยคือถ้าเกิดไม่ระวังเนี่ยคือหักได้ง่ายๆเลยนะก็คือผมอยากให้มันเป็นพลาสติกที่แบบแข็งกว่านี้หน่อยนะไม่ได้ยืดหยุ่นขนาดนี้นะนี่มันยืดหยุ่นเกินไปนะคือถ้าเกิดทำหล่นแล้วแบบตัวดาบทิ่มลงอย่างเงี้ยผมว่ามีสิทธิ์หักได้เลยนะก็เลยรู้สึกแบบว่าอยากให้มันแข็งกว่านี้หน่อยนะสำหรับตัวพลาสติกที่เป็นตัวดาบเนี่ยนะ แล้วก็ส่วนของผ้าคลุมเขาเนี่ยก็มีรอยเอ่อลงสีแบบเปิดๆมานิดหน่อยนะแต่ก็ไม่เยอะมากหรอกก็คือเนี่ยตรงเนี้ยตรงช่องเนี้ยนะเห็นไหมมันจะมีจุดสีเขียวๆเล็กๆอยู่จุดหนึ่งนะก็คือเขาลงสีเปื้อนมานั่นเองนะฮะเนี่ยนะมันจะมีจุดสีเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย ตรงที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะมันจะมีเป็นจุดเล็กๆนะไม่ใหญ่มากแต่ก็ไม่เป็นไรนะมองข้ามไปได้นะ ส่วน detail รายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะสวยงามดีนะส่วนอื่นๆเนี่ยที่ผมสังเกตดูตอนนี้ก็ไม่มีตำหนิอะไรแบบเด่นๆหรือแบบที่เป็นจุดสังเกตอะไรเท่าไหร่นะก็ถือว่า ถือว่างานดีอยู่นะงานดีอยู่นะสำหรับตัวนี้นะ สำหรับตัวนี้นะฮะไม่มีฐานติดมาให้นะก็จริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้หรอกนะเพราะว่ามันสามารถยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองอยู่แล้วนะไม่จำเป็นต้องมีฐานนะแต่ว่าถ้ามีมาให้หน่อยก็ก็ดีนะแต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันก็ยืนได้นะ ในส่วนของแผงชิ้นส่วนก็ใช้หมดทุกชิ้นนะไม่มีเอ่อไม่มีชิ้นส่วนเหลือนะก็ใช้หมดทุกอันทุกชิ้นเลยนะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นสติกเกอร์นะก็จะเป็นสติกเกอร์สำรองนะตรงนี้นะที่จะเป็นสติกเกอร์ส่วนของกระดุมแล้วก็เอ่อจุดส่วนอื่นๆนะสำรองมาให้นิดหน่อยนะส่วนสติกเกอร์อื่นๆที่เป็นสติกเกอร์หลักๆเนี่ยก็ใช้หมดทุกชิ้นนะไม่มีชิ้นเหลือนะจะเหลือเฉพาะตัวที่เขาแถมมาให้เท่านั้นนะแล้วก็เก็บไว้นะเผื่อว่าอันที่เราแปะไปเนี่ยมันมันหลุดลอกออกไปเราจะได้มีสำรองเอาไว้ใช้นะก็เก็บเอาไว้นะอย่าทิ้งนะ โอเคฮะนั่นก็คือการรีวิวความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวของผมที่มีต่อพลาสติกโมเดลคามาโดะทันจิโร่ตัวนี้นะฮะก็หวังว่าในอนาคตทางบันไดเขาจะผลิตตัวอื่นๆออกมาให้ครบแก๊งนะไม่ว่าจะเป็นเซนิสึนะฮะพ่อหนุ่มปานอัศนีของเรานั่นเองนะฮะแล้วก็อิโนสุเกะนะฮะพ่อหนุ่มหัวหมูป่าแล้วก็รวมไปถึง น้องสาวของทันจิโร่นะฮะอย่างคามาโดะเนซึโกะนั่นเองนะฮะก็หวังว่าจะออกตามมานะซึ่งก็น่าจะออกแหละเพราะว่าซีรีส์มันก็ดังใช่ไหมของเล่นยอดขายก็ขายดีนะฮะโดยเฉพาะเจ้าตัวนี้เนี่ยผมไปเดินหาที่สะพานเหล็กมานะฮะก็เดินหาแทบทุกร้านนะไม่มีเลยนะฮะคือทั้งสะพานเหล็กเนี่ยผมเจออยู่ร้านเดียวนะแล้วมีอยู่กล่องเดียวด้วยนะก็ถือว่าโชคดีนะที่ได้มานะส่วนตัวอื่นในซีรีส์พวกเสาหลักเนี่ยผมว่ายังไงเขาก็ออกแหละนะถ้าเกิดยอดขายมันดีขนาดนี้ผมว่ายังไงเขาก็ไม่หยุดทำเพียงแค่ทันจิโร่ตัวเดียวหรอกนะเดี๋ยวมันต้องมีตัวอื่นตามมาแน่นอนนะแล้วถ้ามีออกมาเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะซื้อมาประกอบแล้วก็รีวิวให้ชมกันอีกแน่นอนนะฮะไม่พลาดแน่นอนนะครับนะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ